Stream Highlights มีคนเยอะแยะฟากนู้น ถ้าเดินมาฟากนี้ก็แปลกๆนะ
ไปไปละครสัตว์ละ
มันหากูจริง <laughs> มันหากูอยู่
ฉันเห็นโอ้โหมันขึ้นแถวนี้อยู่ไหนกันนะอยู่นี่แน่เลย
กูถามจริง กูถามจริง
ทำไมกว่า หกแสนคนถึงเลือกเติมเงินกับ Clever Pay นั่นก็เพราะว่าเติม Identity V วันนี้คุ้มทันที สาม ต่อ
อุ้ย Amazing
ประหยัดกว่าเติมเองด้วยโปรโมชั่นจัดเต็ม สะสม Clever Coin ลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แถมใส่โค้ด stardewtoon ก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก
รถจริงมาจกตา
อยากเติมแพ็คไหน skin อะไรพ่อมดคิดไว้ให้แล้ว พร้อมแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอบคุณที่ทุกคนไว้วางใจ Clever Pay มากว่า เจ็ด ปี เพราะเปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay เท่านั้น
เติมแล้วป้าจะได้รับความยุติธรรม หยอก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 
<chuckles>
เบ้อ
อย่าไปแบนตัวแก
เบ้อ
<laughs>
เบ้อ เฮ้ยไอรัน
พูดอย่างนี้ได้ไงคะเมควีนบี
ไอรันแน่เลยว่ะแบนเซนดีไอรันแน่ ไอรันเล่นไอรันเล่นคิวบอกเลย
เออหนูรันเอง รันเล่นเองเหรอพี่
อืมไอรันแม่งแย่งส่งไอดีมาเล่น
ถูกรู้ได้ไงอะ
ถูก รู้รู้รู้อยู่บ้านเดียวกัน
พี่เดินมาดูข้างห้องเลย
ทุกคนถ้าสมมติคิวกดไม่ทงไม่ทันหรืออะไรนี่นี่นี่อย่าว่าคิวเลยนะขนาดกดน้ำหอมยังกดไม่ทันเลยทุกวันเนี้ย เราไม่ใช่วัยรุ่นแล้วไง เรามันแก่แล้ว
นั่นบอกแล้วให้แบนควีนบี
แกไม่เป็นตัวกากตัวกากแกไม่เป็นตัวคด
อืม
เออความในใจของเมนฮันเตอร์
<laughs>
ตัวกาก
เอ้ยเห็นอะไรเห็นอะไรตรง
อยู่อยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสอง
กำลังจะบอกเลยเห็นอะไรแวบๆชั้นสอง
ไปสะพาน ไปสะพานค่ะไปละครสัตว์นะคะ
เฮ้ยเกินไปเปล่า
ไม่เกินไม่เกิน
มีคนเยอะแยะฟากนู้นถ้าเดินมาฟากนี้ก็แปลกๆนะ
ไปไปละครสัตว์ละ
ถ้าสมมติว่าคุณรู้ว่าผมอยู่ตรงนี้ ผมจะแจ้งว่าคุณเป็นแพนิค
ไปไปแล้วพี่คิวไปหาพี่เลยนะ เฮ้ยเขาเดินหาว่ะ
ถ้าคุณรู้ว่าผมตรงอยู่ตรงนี้ผมจะแจ้งกรรมการว่าคุณเป็นแพนิค มันหากูจริง <laughs> มันหากูอยู่
ฉันเห็นโอ้โหมันขึ้นแถวนี้อยู่ไหนกันนะอยู่นี่แน่เลย
กูถามจริง กูถามจริง มีคนเป็นล้านคนมึงมาเอากูที่อยู่ไกลชิบหายมึงไม่ได้เกิดตรงนี้กูรู้ มึงไม่ได้เกิดตรงนี้กูรู้ คุณไม่ได้เกิดตรงนี้ครับ คุณไม่ได้เกิดตรงนี้อ่ะคุณเกิดไกลมาก
เดินเดินออกเลยเดินออกเลยเนี่ยโอเค
คุณไม่ได้อยู่ตรงนี้ คุณอยู่คนละฟากกับ
เดี๋ยวหนูไปตามเครื่องเก่าพี่คิวให้
ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ได้เหรอ
คุณยา คุณยา
ข้างในหรือข้างๆโรงละครนะพี่ข้างๆปะ
ไม่ไม่พี่คิวเขาจุกอยู่ไปปั่นตรงสะพานก็ได้
จุกอยู่จุกอยู่
ปั่นตรงสะพานก็ได้
ยังเอาไม่อยู่ยังเอาไม่อยู่
แกไม่รอดแน่คนอีสาน
เฮ้ย โอ้โฮ โคตรอันตราย เฮ้ย
โอ้โหมันรอดมาโดนกูได้ยังไง
ไม่เห็นห้องวีนะคะ มันไม่รู้
เออพี่พยายามไม่เดินไปแถวนั้นแล้วกัน
จอดสองเครื่อง เครื่องหนึ่ง หนึ่งเครื่องอะไรเดินไหว
เดินไวมากเดินไวมาก
เออพี่หนูยังไม่ได้ปั่นไฟหนูวิ่งไป
ห้องวีละครสัตว์ครับ
หนูไม่ได้ปั่นไฟนะหนูกำลังวิ่งไปอีกภาคอยู่เพราะว่า
โอเคนะพี่ปั่นให้ครับน้องไม่ต้อง
ล้มแล้ว ล้มแล้วครับ
อะไร
ใช่ครับ
คุณทำผมเป็นแพนิค
ห้องวีละคร อะไร
ถ้าลงห้องวีก็ไม่น่าจะไปทันนะพี่ว่าเออไม่ไม่ลงไม่ลง
แตะเครื่องหน่อย
อะไรนะแบะ
เพิ่งเริ่มนะคะ
แบะแบะแบะ ทำไมว่าฝั่งนู้นไม่มีเครื่องสั่นเลยไงวะน้อยวะ
รัน รันกับอเลนเกิดใกล้ๆกันนะพี่แต่ยังไม่เข้าเครื่องทั้งคู่
น้อยวะไอ้พวกนี้ทำไมไม่เข้าเครื่องวะ ทุกคนเดี๋ยวผมเป็นแพนิค
<laughs> พี่ไม่มียื้อเฟสนะเล่น เดี๋ยวเฟสสองยื้อให้
ผมไว้ใจ ผมไว้ใจคุณอเลน โอเคตรงนี้ห้องวีชิบหายแล้วกู ผมลากออกผมลากออกห้องวี
ซักเลยดีกว่า
หลุมไม่ได้อยู่หลังบ้านสองชั้นนะคะ
นี่ครับ
สะพานก็ไม่มี อิงครับไปประตูให้หน่อยครับ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยู่ชั้นหนึ่งพี่
โอเค
ขอเป็นเจ้าคนนายคนน่ะ
เอาเอานิ้วเอานิ้วจิ้มจิ้มเอาแต่คนในคนเขาให้หน่อมเลย
เขาจะเอาเซี่ยวอ่ะ
เออเขาจะเอาเซี่ยวอะพี่พี่รัน
เขาจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงยังไม่ยังไม่เก้าเก้าเลย
เฮ้ย
เก้าเก้าครับ
โอ้ยบิงบิงพลาด
อุ้ย
จุดแล้วจุดแล้วจุดแล้วเขาบิงพลาดเขาบิงพลาด
โอเค เลิศถ้าล้มหน้าประตูลานพาไทยออกได้
อายา ได้จ้าพี่จะพยายามวิ่งไป พี่พยายามอยู่
หลุมไม่ได้อยู่หลังบ้านนะคะ
พี่ใช้ไฟวิวไปแล้วซึ่งไม่น่าใช้เลย
มามามา
มีผัวแล้ว
เฮ้ยอะไรมีผัวแล้วคืออะไร What the อะไร กูได้ยินอะไรเนี่ยฮัลโหล พวกมึงทำอะไรกัน เฮ้ย
สวยครับพี่คิว
มาประตูมาประตู
ครับ
มีใบอะไรอีกเปล่ามีใบอะไรอีกเปล่า
ไม่มี ไม่มีใบแล้วพี่มีใบแล้วหนูใบหมดแล้ว
ไม่มีเลย
พี่ไม่มีไฟวงไฟวิวอะไรแล้ว
ได้พี่ได้ได้ อุ้ย
เดี๋ยวพี่ยื้อพี่ยื้ออ้าวออกกันแล้วเหรออะ
อ้าว ตัวหลุด
อะ
เหลือ
ตัวหลุด
อ้าวเอ้าตัวดูดตัวดูดเหมือนกัน
รันเหลือรัน
โอ้ผมเสียใจ ผมเสียใจผมสามารถพูดอะไรกับแพทยสภาได้บ้าง
ให้สภา
แพทยสภามั่ว ผมจะแจ้งเรื่องนี้กับแพทยสภา ผมจุกมานานมาก ผมเสียใจ ผมเป็นแพนิคไส้ผมปิดไปหมดแล้ว
เออ
มีแทงมีแทง
ว้าวสุดยอดเลยล่ะ
และจากหนูรักพี่นะพี่
ไปกัน ตาตาดาราตาตาตาดาราตาดารา
พี่นะ รัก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  รัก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 ค่ะพี่ชาว
ตาตาดาราตาตาตาดาราตา
ี
พวกคุณน่ะ ทำผมลำไส้บิด ผมจะแจ้ง เรื่องนี้
<laughs>
แล้วก็
ต่อ
จ้างคำคมไป
<laughs> ช่างเถอะไป คิว อุ้ยร้อยเก้าสามเลยเหรออุ้ยขอบคุณสำหรับการสนับสนุนในครั้งนี้ คิวรู้ว่าเขาจะแบบว้าไปหน้าประตูคิวก็เลยวกกลับมา แล้วเพื่อนคิวก็เป็นแพนิควิ่งออกประตูไปสองคน
A few minutes later.
ไม่รู้แหละผมจะเป็นพี่ชาวีต่อไป อยู่ไหนวะ อ้าวอยู่นี่ไง ออกออกอะไรมึง <laughs> มึงอย่าไปกินเองนะกินเองโชว์ไม่เอานะน้อง <laughs> อ้าวเจอควีนบีอีกแล้วเหรอ โอ้โห พี่เกิดแถวซากที่มันไม่ใช่อินฟี่อะ
เกิดบ้านเล็กค่ะห้องมีอยู่บัวกลางโบสถ์นะคะ
ตรงกลางของซากเลย โอเคจ้า
โรงอ่า สุสาน กำลังจะพูดว่าโรงงาน <chuckles>
กูอีกแล้วเหรอ ไม่เห็นผมหรอกเห็น <laughs> ไม่เห็นผมหรอกอืมเห็น เอ้าไม่เจอนะไม่เจอไปไปไปเขาไปซากเล็กซากเล็กที่มันไม่ใช่หลุมหลังเครื่องอ่ะคนละฝั่งกันอะ กลับมาหากูเหรอเนี่ย โอ้เจอแล้วรักจริงรักนี้ที่แท้จริง
เอ๊ะ ตะกี้เอา Peeper มาเหรอ
ไม่เห็นนะไม่เห็นวางปีเปอร์นะ
ไม่แน่ใจ
เออ ตะกี้เห็นวาง Peeper
อุ้ยทำไมปิงลงร้อยแปด
ปกติดีนี่
โอพี่สี่สิบ
โอ้ย
อะไรเครื่องไหนคะ
พี่ปกติพี่สามสี่สามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าชอบไหมชอบ
สุสานค่ะ
พี่ส่งไปให้
ไหม รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ถามหน่อยเดี๋ยวพี่ชอบไหมชอบไหม ขอบคุณครับ เอ้ยเอ้าโอ้โหมันสะบัดมาโดนบ้าบูเล็บจะยาวไปไหนครับพี่
ทำร้านเล็บเจอพี่กามา
เล็บพี่ก็ยาวเกิน เออร้านเล็บเดียวกูแน่นอน เล็บเดียวกูแน่นอน โอ้
ครับ
โดนเสียวโดนเสียว อาจจะเสียวอาจจะเสียว เฮ้ยอาจจะเสียวอาจจะเสียว คนบ้านไหนคนบ้านไหน ตัวบ้านไหนตัวบ้านไหน
โอเคเครื่องนี้เสร็จ
โอ้ยโดน
เครื่องหนูเองพี่
ไม่ไปพี่ส่งไปให้เรานั่นแหละ
เออโอเคเดี๋ยวหนูไป หนูไปพร้อมกัน
โอ้ยโดนโอ้โหหลุมอยู่ข้างหน้าพี่เลย
หลุมกลางเครื่อง
หลุมอยู่ข้างหน้าพี่เลย
ยอดเลยพี่กา
กำลังไปครับ แป๊บหนึ่ง
โอเคครับ
A few minutes later.
ผมครับ
ตรง ตรงกำแพงมีจุดจุกแล้วนะพี่มาได้
โอ้โห ไม่น่าจะไหววะ ใบจะหมดยังใบจะหมดยัง
ใบไม่หมดแล้วพี่ใบหมดแล้ว
อุ้ยขอบคุณครับ ขอให้เป็นเจ้าคนนายคน อุ้ยสวย
โดนพี่เหรอเมื่อกี้
อิง
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาหนูเอาหนูนั่งเอาหนูนั่งเอาหนูนั่ง
เอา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  อิงอันนี้กูให้ กูให้
หนูยังเก็บไม่ได้เลยเดี๋ยวอีกห้าสิบวิอ่ะ
อ๋อเหรอ
พี่คิวหนีก่อนค่ะพี่คิวหนีก่อน
เออพี่หนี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  ไม่เอาพี่นะไม่เอาพี่นะ
ไม่ไม่ฮิวเสร็จแล้วปุ๊บก็เข้าเครื่องมาได้เดี๋ยวตะกี้มันเดี๋ยวโดนแผลไง
ได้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  อย่าอย่า อย่าพี่ติดเซี่ยวเลยพี่เซลจังเลยพี่ติดเซล
เสียว
มาพี่เข้าเครื่องแล้ว
เสียวเสียว
เก้าเก้าฝั่งนั้นเก้าเก้าไว้
โอเคโอเคพี่กำลังปั่นพี่กำลังปั่น ทำไมพี่ชาวีโดนคนแรกทุกตาเลยนั่นน่ะสิวันนี้โดนทุกตาเลยพี่ชาวีก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
ตามต่อนะตามต่อพี่ปั่นใกล้เสร็จแล้ว ส่วนรันรอจุดได้เลย
ได้แล้วครับ
โอเคเครื่องพี่เสร็จเครื่องพี่เสร็จ
เก้าเก้าเลน
อ้าวโอ้ <laughs>
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายเอาหาที่จุกหาที่จุกหาที่จุกเลย
อะไรวะน่ะ
ไม่ไม่เออตะกี้ไฟวิวพร้อมจะกลับพี่รันพูดว่า
เอา
<laughs> พร้อมกันมาก ไอ้
หลุมตรงอเลนแต่
มัน
ผมเมาเขาเปิดช้ามาเขาเปิดประตูช้ามา
ว่า หลุมตรงอเลนแต่ว่าพี่เข้าประตูช้านะน้อง
อืม ส่วนพวกพี่ก็ติดเปิดประตูช้าไปเอาเปิดประตูช้ามา
หนูหนูเร่งให้แล้ว
อยู่ตรงหลุมอ่ะน้องอยู่ตรงหลุมออกได้ออกนะครับ
เออ นั่นแหละเขาได้มือด้วย
พยายามอยู่ครับ
ขึ้นถึงประตู
พวกพี่ก็พยายามอยู่เชื่อพี่เถอะ พี่แบบโอ้ยละอายใจมากเลยและกรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง <laughs> ละอายใจและกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งพี่ออกแล้วพี่ออกแล้วน้อง
จะไปได้ไหมเนี่ยไม่มีไฟวิว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมหลุมนี้มันทำไมหลุมเออ
อเลน อเลน
พี่รันพี่รันเปิดประตูอยู่
พี่รันเปิดประตูอยู่ มันเอา
อย่างที่พี่บอกว่าพี่
ต่อให้ถึงก็ช้านิดนึงมันเอาเปิดประตูช้ามานะน้องทำใจนะน้องนะโอ้ที่สุดแล้ว
แล้วทำไมหนูตาย
ลั่น
กูก็ไม่รู้
ออกประตูด้วยตะกี้ถ้าไม่เราออกประตูพี่ก็เดินเข้าไปเลย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันลาก่อนนะเล เฮ้ยน้อยวะหรือเป็นเพราะชุดวะ เป็นเพราะชุดแน่เลยวะ
เขาชอบพี่ชาวีเหรอ
เขาชอบชาวีเขาจะเอาชาวีไปอยู่ด้วยแต่ว่าเขาเห็นว่าสูตรอีกคนนึงมันสวยกว่าเขาก็เลยไปเอาอีกคนนึงแทน
<laughs>
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ